ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แฟนเป็นเมียคนอื่น บ้านเกิด ไนกี้ นิธิดล น้ำตาไหล แฟนเป็นเมียคนอื่น พิสูจน์ตัวเองมาทั้งชีวิต ยอมเป็นเพียงตัวประกอบ เปิดบ้านเก่า ไนกี้ นิธิดล หนีความจริงมาทั้งชีวิต เล่าทั้งน้ำตา เอาชีวิตไม่รอด เพราะแฟนเป็นภรรยาชายอื่น ถือเป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือที่พิสูจน์ตัวเองมาตลอด สำหรับพระเอกหนุ่มกล้ามแน่น ขวัญใจสาวไทย ไนกี้ นิธิดล ป้อมสุวรรณ ที่ผ่านงานในวงการบันเทิง เจ้าตัวรับบทบาทมาเกือบทุกรูปแบบ ที่เรียกได้ว่าไม่เกี่ยงงานเลยก็ว่าได้ พร้อมทั้งพิสูจน์ให้ทุกสายตาได้ประจักษ์ด้วยฝีมือการแสดงล้วนๆ สำหรับนักแสดงมากความสามารถ ไนกี้ นิธิดล ที่ไม่ว่าเขาจะรับบทบาทพระเอก บทร้าย บทดราม่า เจ้าน้ำตา เขาก็แสดงแสนยานุภาพให้แฟนๆยอมรับแบบไร้เงื่อนไข จนตอนนี้กลายเป็นนักแสดงตัวท็อปของประเทศเลยทีเดียว ส่วนเรื่องชีวิตและความรักของไนกี้นั้น เส้นทางของเขาก็ไม่ธรรมดาเลย นอกจากอดีตเด็กแว้นสุดแสบที่เจ็บตัวมาไม่น้อย และเส้นทางชีวิตจากเด็กส่งแก๊สสู่พระเอกงานแน่น และความรักที่เจ็บช้ำมามากมาย เรื่องราวจะเป็นมาอย่างไร เมื่อได้เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษในรายการ ไนกี้ นิธิดล ได้เปิดใจเรื่องราวชีวิต แบบทุกซอกทุกมุมในใจ เพราะอุ่นใจที่ได้มานั่งคุยนั่งเล่าที่นี่เป็นรายการแรกแบบหมดเปลือก กับที่มาของฉายาผู้ชายสายถอด เพราะพี่ชอตพลิกบทบาทจนได้ฉายานี้ติดตัว พร้อมเปิดความรักที่คิดว่านี่แหละ คือผู้หญิงที่ใช่ที่สุดแล้ว แต่ช็อกเมื่อรู้ว่าแฟนของเราคือเมียของคนอื่น และเกือบโดนแทง เพราะเป็นรักข้ามรุ่น และสัญชาตญาณปากของตัวเอง จนเกือบหวิดไม่รอด และความรักอีกครั้งสุดช็อก เมื่อเห็นแฟนตัวเอง ใส่เสื้อคู่เดินกับผู้ชายอีกคน รักครั้งนี้เสียใจมากที่สุดจนเป็นปมในใจ ยิ่งเล่ายิ่งคิดถึง น้ำตาซึมในรายการ พร้อมกับถอดบทเรียนชีวิตเด็กเกเรในวันนั้น ไนกี้ นิธิดล สู่พระเอกที่ประสบความสำเร็จ จนคุณแม่ภาคภูมิใจในวันนี้ เป็นความรักที่เราคิดว่าคนนี้แหละใช่ที่สุดแล้ว เพราะเราก็ชอบ สุดท้ายก็มีเพื่อนมาเตือนว่าเห็นผู้หญิงของเราซ้อนท้ายไปกับผู้ชายคนอื่นนะ เราก็มองว่าไม่ใช่ เพราะเราไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง เราจะไม่เชื่อใคร จนวันหนึ่งผมได้โทรไปตอนที่เขาเลิกงาน พอโทรไปก็เป็นเสียงผู้ชายรับสาย แล้วเขาก็ถามผมว่าโทรมาทำไม ผมก็บอกว่าก็โทรหาแฟนผมไง เขาก็บอกว่าแฟนอะไร เนี่ยเมียผม ผมก็แบบโอ้โห อีกหนึ่งความรักที่ไนกี้เสียใจที่สุด แฟนผมเนี่ยใส่เสื้อคู่เดินกับผู้ชายอีกคน ผมแบบช็อก เสียใจมาก เป็นรักที่เสียใจมากที่สุด มันก็มีช่วงที่ผมพยายามจะแบบหลอกตัวเอง โดยการที่บอกว่ามันไม่จริงหรอก แล้วผมแบบกลับไปคบกับเขาอีก เหมือนผมลืมเขาไม่ได้ เพราะเขามีผลต่อใจผมมาก เพราะว่าระหว่างที่เล่าไป ผมก็นึกถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งพระเอกที่ผ่านเรื่องราวชีวิตมามากมาย จนแทบไม่เชื่อหูเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ